ก็คือเข้าวัดน่ะก็ถูกเพราะว่าพระก็จะเพิ่มพูนบุญกุศลของเราให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ก็ต้องดูอีกว่าพระที่จะเป็นเนื้อนาบุญหรือเป็นที่ตั้งแห่งบุญกุศลที่เราทำแล้วจะเกิดผลบุญมากพระนั้น ตั้งอยู่ใน ศีล พระวินัยหรือไม่ ถ้าไม่ได้ตั้งอยู่ในศีลไม่ได้ตั้งอยู่ในพระวินัย ก็จะลดทอนบุญเราอีกเพราะพุทธองค์ตรัสไว้ว่าภิกษุทั้งหลายเธอจงกระทำศีลสมาธิปัญญาให้บริบูรณ์ เพราะเมื่อพวกเธอไม่กระทำศีลสมาธิปัญญาให้บริบูรณ์แล้วทานของมหาชน จักไม่มีผลมากไม่มีอานิสงส์มาก แต่ถ้าทานทำให้ทานศีล ทำให้ศีล สมาธิปัญญาบริบูรณ์เนี่ยทานของมหาชนจักมีผลมากมีอานิสงส์มาก ถ้าไม่ทำ ศีลสมาธิปัญญาให้บริบูรณ์ ทานมหาชนจะลดลง และหากทุศีลทีนี้พูดถึงขั้นทุศีลแล้วว่า เป็นสมณะในเครื่องแบบนี้แต่ว่า องคุณของศีลไม่ได้เกิดขึ้นตามองคุณแห่งความเป็นสมณะนั้นบุญไม่เกิด อุทิศไม่ได้ อันนี้คืออีกอย่างหนึ่งที่เราต้องเข้าใจทำบุญกับพระก็ ไม่ผิดแต่อย่าลืมว่าทำบุญกับ คนปกติที่มีพระรัตนตรัยได้บุญมากเหมือนกันมีชายคนหนึ่งไปป่าเพื่อไปหาดินสีแดงๆเขาเรียกว่าดินสีอรุณดินสีแดงเนี่ย ถ้าหาไม่ได้จะต้องถูกพระราชาตัดคอหาไม่ได้แน่นอนเพราะว่าดินสีแดงเนี่ยไม่ได้อยู่ในโลกมนุษย์ แต่อยู่ที่นาคพิภพเท่านั้นวันสุดท้ายวันที่7ห่อข้าวไปกินในป่าเพื่อจะไปหาดินเนี่ยแบ่งส่วนแห่งอาหารนี้ออก เราจะกินครึ่งนึงอีกครึ่งนึงเราขอโปรยลงไปในน้ำ ให้ทานแก่เหล่าสัตว์ที่อยู่ในน้ำพร้อมกับอุทิศบุญให้ผู้สถิตอยู่ในน้ำปรากฏว่าพญานาคได้รับรู้ถึงบุญนั้น พอพญานาคได้รับรู้ถึงบุญนั้นก็ ปรากฏวาบขึ้นมานาคก็เลยบอกโอ้ยดินอยู่นาคพิภพเราเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเดี๋ยวรอแป๊บนึง แต่เมื่อกี้อุทิศบุญมาให้เราใช่ไหมบอกใช่เราอุทิศบุญให้ผู้ที่อยู่ในนี้นั่นแหละเพราะผลแห่งบุญของเธอเนี่ยแหละเราจะช่วย ก็เลยไปเอาดินอยู่ในนาคพิภพเนี่ยมาให้ ก็เลยรอดชีวิต นี่เพียงแค่ชั้นการให้ทานในสัตว์เท่านั้นเองยังผลบุญไปถึงกับเหล่านาคได้ ถ้าจะรอไปวัดไอ้คนเนี้ยหัวขาดนานแล้วไม่มีวัดให้เข้า <laughs> ใช่ไหมล่ะ